เฮ็ดหยัง
สวัสดีจ้า สวัสดียามแมลง
ปอกหอมปอกปอกหอมปอกกระเทียม
ปอกหอมปอกกระเทียม
จะทำอะไร
เมนู น้ำยาป่า
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาปลาทู
ขนมจีนน้ำยาปลาทู
แมน
น้ำยาปลา เดี๋ยวไปดูเครื่องหลังบ้าน เตรียมเครื่องมาแล้ว เราสิเฮ็ดเอ่อ น้ำยาขนมจีนครับมื้อนี้ น้ำยาปลาครับ โอ้ พริกแห้ง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงปลาทูครับ ได้ปลาทู ผักชีลาว ผักชีลาวผักคุณตู แต่คนมักเพิ่นก็ นี่แหละ มันเข้ากันกับน้ำยา น้ำยาป่าน้ำยาลาวครับ ถั่วงอก เอา เดี๋ยวมากินขนมจีนน้ำกันครับผมน้ำยาป่าครับ เดี๋ยวแม่บ้านเฮ็ดครับผม
เป็นได้ท่าต่ำ
เฮ็ดเฮ็ดแบบส่งดีดๆก็ได้ไหมไป
ท่าต่ำเว้งไหน กระเด็นว่า
เออมึงอันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลยสิเขาตามมับเนี่ยประสิทธิ์
อืม
ห้องไห้ได้ล่ะวัว
กูให้มานานแล้วเออ
เอาโบมาแกะปลาทู แกะปลาทูใส่เร็วเดี๋ยวบอกจอนเสียว มันจะเอาก้างให้กินได้นั่นแนวบ่เห็นหงเลยนั่น เบิ่งไอ้ท้ามันต่ำไปมันกระเด็นเซี่ยวสะอยู่นั่นเบิ่งกูล่ะ
พี่แฉ
มันกระเด็น
กูยังไม่เห็นกระเด็นเลย
อื้อหื
โอ้ย
อ เกือบมันเข่าลูกตากูเมื่อกี้นี่กูด่าเห็นหรอ มันกระเด็นระวังเข่าตามึงอ่ะ
ตำเบาๆ
อ้าวมันกระเด็นไปทางคุณมันกระเด็นมาเอากูละ
นี่ดี
เดี๋ยวนั่นดินั่นดิ
โอ้ย ใบหูกู
กูว่าแล้ว
มา
ยาเนี่ย
มันจะได้ห้องไห้กูว่า
จะตำแห้งหลายโคกคนจะรู้ก้น
ไม่จะทะลุคก
จอด
คก
จอดโคกแตก
ปีใหม่เราไม่ยอมแล้วเราให้ซื้อสดใส่แล้วได้
โคกสามหน่วยแล้วบางนี่ตำแตก
กูไม่ยอมแล้วมึงซื้อใส่กูได้เลยจะว่าเลย โอ้ยกลางจอดแกตรงท้องเลยกลาง
เฮ้ยเฮ็ดดีๆด้วย เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
อืมเนาะ บอกใจเย็นๆ
ไม่ต้องออกกลางใส่หรอกครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยบ่นี่
เรียบร้อย
รอแต่เดือดเดือดนี่ก็กินได้เลย เอามาคนๆนั่นนี่มันเป็นก้อนนี่
ตะหลิว
น้ำยาปลา น้ำยาปลาครับผม อ่า
ไหนสีสัน
เออปลาทูข้นๆเลย
นี่น้ำตาลเลย ใส่ ผงชูรสนี่ผงชูรสเอาอย่าง
น้ำตาลใช้ถุงโซ่ใส่หรือแต่น้ำตาล
ใส่อยู่นี่
อย่าใส่หลาย
ใส่
พอพอ
ใส่ผิดทาง แต่หวานมันเค็ม
เสร็จแล้วครับบัดเนี่ย มีลูกชิ้นปลาใส่พร้อม นั่นละ
จอดน้ำหลายๆ
อืม
เอาคนก็คนละคนละคน
คนแล้วไปเลยนี่น้ำยาฮ้อนๆครับ
คนแล้ว แม่พักแม่
คนบ่ตักมันนี่
คนแล้วคน
คนบ่ตักมันนี่
คนตัว
บ่
เมาบอกเลย
นึกว่าเป็นคนตักมา
มาสิ โอ้ย
นี่ผัก นี่
เอาผักใส่โรยใส่อันนี้
โหระพาใส่เข้าไป
อืมใส่เข้าไปเอาในแนวของแซ่บๆไปแล้วบอกพักเลย อืม อืม หอม
อืม
เอาหัวก่อนนะ
น่ากิน
อันเนี้ยอร่อย
ของผมใส่ไปจัก สอง
กินผักที่ค่อยมัก
อ่ะสามซิวอ่ะ
โอ้ยซ้ำนี่ละยี่สิบบาทนี่ละ
นี่
สามสิบบาทไม่ซ้ำนี่
อ่า ยี่สิบห้าสามสิบ
ขายก๋วยขายน้ำกินดีกว่าขายก๋วยเตี๋ยวที่นั่น่
ผักใส ถั่วงอกใส่ เนาะ น้ำยาบัดเนี่ย ข้นๆจักหน่อย
สีมันเลย
ผักชี
เออนะใจเยอะ
มามามาแซ่บๆร่วมกันครับ
ป้าชอบ
อือหือดี
อืม
อืม
ตามนะจอด
เออเฮ้ยอีกแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไงจ๊ะ
ว่าท่านได้กินอยู่เออหืออาหารแหละ
อืม
มามา น้ำยาปลาครับ
ได้ไปกินอยู่ในบ้านแล้ว
ขนมจีนน้ำยาป่ามาละเด้อนี่
เอาตรงตรงดี
เอ้ยมัน เบอร์บอก
ๆอืม
ฟ้าหมอปิดเอานี่เอานี่นี่
เลยมาผักชีลาว มีผักชีลาวผักชีเลี้ยวผักชีไทยก็มี
นี่เป็นอย่างว่าท่านได้ตัด พริกลาวไทยเขมร
ใส่เข้าไป ผู้ใดมัก โอ้บางนันกินเป็นตาแซ่บเลยเบิ่งพุ่น
แซ่บเลย
ห้าวเส้นเต้าเต้าเลย
แซ่บแล้ว
มามาจ้ามา
ไม่ได้กินโดนแล้วเลย
กินน้ำกัน
สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
ดีจ้า มากินข้าวปุ้นแรงน้ำกันเด้อ
สวัสดีค่ะมากิน
เมียดากำลังให้
ข้าวปุ้น
มามา
ขอโทษครับ
ขอบคุณมาก
เพชรว่าน้ำเอ้ยน้ำยา
พอสมควร
พอดีนะ
ให้ตอนไหนวะเนี่ย
แบบ
เมียดาให้พวกเราบอกมวย
อันนี้ น้ำยาจอดเฮ็ดเด้อนี่ แซ่บคือก็
คุณพ่อครัว
สวยก่อนหมู่เลย
มือนี่จอดโชว์ฝีมืออีกแล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดเองเด้อว่าซั่นจอดว่า เพิ่นสิโชว์ไอ้น้ำยาเพิ่น
อืม ลืมถั่วงอกเลย
อืมแซ่บแซ่บ
เป็นยังไงโบ
แซ่บจ้า มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บน้ำกัน
อืม
จ้า อื
ใส่หัวละพาเนี่ยแซ่บเลย
ม
น้ำยาปลา
แซ่บรู้สึกว่าอีหยังบิน หัวเมื่อกี้เนี่ย อืมค่ะค่ะ
บ่แม่นอันหัวละพาแมงลัก
จับจับ
<laughs> แมงลักบินไกล
มามา
อืม
อืม
อืมอืม
แซ่บ
มันหอมเลยแหละเนาะหอมใบนั่นนะ
หอม
ใส่แมงลัก
เออใส่ใบแมงใส่ใส่ใบแมงลักมันหอม
มันหอมมันเข้ากันเด้
อืม
อร่อยไหมจ๊ะที่รัก
เนาะน้องกูมาพอดีว่ะ
อืมแซ่บ ตัดก่อนก็ได้ โอ้แซ่บ ทำตาว่าแซ่บ
น้ำตาเอลีติ